มีผู้ถามอีกครับ บอกว่า ถวายผ้าไตรจีวรได้บุญแบบไหนครับ และได้เยอะไหมครับปู่
ไตรจีวรที่เจ้าถวาย เจ้าโสมนัสใช่ไหม มีคนชวนเจ้าหรือเจ้าไปเอง ถ้ามีคนชวนเจ้ากุศลก็ล่วง ถ้าเจ้าไปเองกุศลก็เพิ่ม มีปัญญาประกอบไหม ไตรจีวรที่เจ้าเอาไป ความยาวมันขนาดไหน ผู้ที่เจ้าถวายท่านใส่ได้หรือเปล่า การครอง ไตรจีวรทั้งหลายของสงฆ์มันมีจำกัด ไม่สามารถเอาไปได้เรื่อยๆหรอกนะ ท่านครองได้ไม่กี่ผืน ใช่ไหม รู้กฎนี้หรือเปล่า และความยาวที่เจ้าเอาไป ท่านใส่ได้จริงไหม แล้วท่านได้ครองไตรเจ้าไหม และหรือเอาไปวัดที่ขาดแคลนไหม หรือเอาไปวัดแบบยักษ์ที่สุดในวัดมันมีมากแล้ว แล้วเมื่อไหร่ท่านจะได้ครองผ้าเจ้า และก็ไม่รู้ว่าใจใส่ได้หรือเปล่าอีกต่างหาก แต่เจ้าได้บุญไหมได้ แต่ครบไหม ถ้าท่านได้ใส่ก็ครบ ถ้าท่านไม่ได้ใส่แล้วกองเอาไว้เพราะว่าอีกเยอะ ก็ไม่มีประโยชน์ บางวัดผ้าไตรจีวรวางไว้ประมาณ1,000 กว่าผืน รู้ไหมทำไม
ครับผม
1.9 ส่วนมากสงฆ์ที่สูงๆใส่ไม่ได้เลย แล้วผ้าก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
อีกหนึ่งประการความจริงแล้วพระสงฆ์ครองผ้า ไตรจีวรไม่ได้เยอะ
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะขาดอ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสิ้นล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะ แต่พวกเจ้าก็เข้าใจว่าไตรจีวรเป็นของสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นไตรจีวรที่เป็นของสูงจริงๆ คือวันอะไร กฐิน เพราะนั่นแหละคือท่านใส่เลย
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเลย ก็เราถึงบอกว่า ต้องเข้าใจนะว่ามีปัญญาประกอบจริงหรือไม่ พอเข้าใจไหม ว่าทำไมมันถึงสูงในวันนั้น ก็เพราะการที่สงฆ์ท่านหนึ่งจะได้เปลี่ยนไตรจีวรสักอันนั้นมันยาก มันไม่ได้ของง่าย มันของยาก กว่าจะมาถึงพวกเจ้าล่ะ เมื่อไหร่ แต่ได้บุญไม่ได้ เพราะเจตนาทำไปแล้ว เราถึงบอกว่าการทำกุศลอะไรก็ตาม นอกจากจะโสมนัสแล้วไม่ต้องมีคนชวนนะ ไม่พอ บุญยังไม่ครบ ไอ้จะครบก็คือมีปัญญาประกอบหรือไม่มีปัญญาประกอบ ยัดเยียดส่งไปให้ส่งไปให้ส่งไปให้อย่างเดียวหรือไม่ นะเข้าใจเขา